ถ้างั้นแม่จะไปต่อแล้วนะ
ไปหายายนีก่อนนะคะ
นี้นะคะเราอยู่กันที่สวนอาหารร้านแหลมแท่นเนาะออกจากตัวเมืองมานิดหน่อยก็จะเจอร้านอาหารเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศร้านกันเลยจ้า ตามมา โอเคสวัสดีค่ะไหนนั่งอยู่ตรงไหนคะนำไปสิคะ โอเค
บอกว่าน้ำตรงนั้นมันมีไฟสวยมากเลยอ่ะ
จริงเหรอคะป้าปอนเลือกที่นั่งได้ยังคะ อ๋อ เหมือนร้านเขาน่าจะกำลังทำใหม่ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ตอนกลางคืนมีไฟสวยเชียวแล้วรู้สึกว่าน้ำอ่ะมันจะเป็นสีฟ้าเลยนะทุกคน เลือกเลยเลือกเลยเอาเย็นๆ <laughs> โอ้ยฉันกลัวตกน้ำ <laughs> สวยดีสวยดี ไม่รู้ว่าอุ้ย คือฉันอ้วนไง ไม่รู้ว่าที่ร้านเขามีอะไรให้ทานบ้างนะแต่ว่าแบบบรรยากาศดีมากคนดู เห็นพระจันทร์ นี่ นะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งที่ซุ้มก่อนแล้วเดี๋ยว เราไปเดินดูบรรยากาศร้านอีกรอบหนึ่งเนาะตอนกลางวันเนี่ยมันจะเห็นน้ำที่เป็นสีฟ้าเลยนะ อืม เป็นสวนเป็นสวนทุกคนเนี่ย ฟ้าเหมาะกับการแบบหนีเมียมากับกิ๊กบักคัก
ใช่โอ๊ย
<laughs>
ฉัน
นี่ ที่นั่งค่ะ
หนึ่งสองสาม โอเค
ว้าวสวยงามตามท้องเรื่อง นี่จ้า
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
เนี่ย อาหาร
พูดช้าๆชัดๆเอาใหม่เอา แบตหมด
เสียบปลั๊กไป
จ้าตะกี้แบตของขาตั้งกล้องมันหมดนะทุกคนก็เลยมาต้องใช้มือถ่ายต่อนะ วันนี้อาหารก็สั่งมากรุบกริบสี่อย่างนะคะสำหรับเสือร้องไห้เนี่ยส่วนตัวแม่ก็เฉยๆนะ เพราะว่ามันไม่ได้ย่างเตาถ่านมันเป็นอบมา มันก็เลยจะมีความเลี่ยนนิดหนึ่งนะ แต่ถ้าใครชอบกินแบบมันๆก็น่าจะชอบนะ แล้วก็จะมีเมนูปลานึ่งด้วย แต่ว่าไม่ได้ถ่ายติดมาเพราะว่าลืมหิวแล้วก็แซ่บมาก แล้วก็ตอนจกนึ่งปลาคือมือเปื้อนไง แล้วขาตั้งกล้องอ่ะ มันแบตหมดก็เลยไม่ได้ถ่ายมานะทุกคน แต่ว่าคุ้มมากค่ะ อันนั้นก็คือปลาตัวใหญ่มาก อร่อยมากจ้า
อืม ค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะทุกคน เอาใหม่อุ้ยปากลูก จ้า ตอนนี้ก็อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนอิ่มแปรมากเช็คบิลเป็นเท่าไหร่คะทุกคน
หกร้อยแปดสิบค่ะ
หกร้อยแปดสิบค่ะ
ค่ะ ถูกมากเพราะว่ากินกันเยอะมากแล้วปลาตัวใหญ่มาก จะบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยรสชาติอาหารดี
ก็ไม่แพงเนาะ
คือแบบว่าสี
ถูกปากแม่สุด
คือแบบว่าสีปลาเนี่ยมันเหมือนสีในแมคโครเลย
<laughs> สดกับไมโครลูก
ๆสดกว่าคือปลาหวานมากแบบ
ใช
เฮ้ยนึ่งปลานึ่งปลาอร่อยมากค่ะ
่
แล้วก็ คืออาหารเขาอร่อยเลยนะ ก็ บรรยากาศร้านเรามาตอนกลางคืนเนาะมันก็สวยไปอีกแบบ แต่เราไม่รู้ว่ากลางวันจะยังไง
อากาศโอเค
อยากมาตอนเช้าอะมันดีกว่า
บรรยากาศโอเค อย่างมาตอนเช้า
บรรยากาศ
<laughs>
<laughs> น่าใครทำอีกดิ
อืม
<laughs>
เอาเป็นว่าถ้าใครกำลังหาร้านอาหารอร่อยอร่อยรสชาติถูกปากแบบอีสานบ้านเฮา
สไตล์ครอบครัวเนาะ
สไตล์ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็เออแวะมาได้นะ เมื่อกี้ก็เห็นมีอ่าลูกค้ากลุ่มอื่นมานั่งจิบเบียร์เบาๆ
ดูนะไม่
เราก็จากไป <laughs> เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืม
กดติดตามด้วยครั้งนั้นด้วยนะคะ อย่ากดแย่เด้อ
ว้าอย่ากดแย่
ถ้ากดแย่เนี่ยเสียใจ
ไม่เสียใจ
วันนี้
อ่าขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ